เพจดังย้อนคำทำนายหมอปลาลั่นแอนโทเนียจะไม่มงเพราะ ยังเป็นควันหลงให้ได้พูดถึงกันอยู่สำหรับการประกวด Miss Universe 2023 หลังตัวแทนสาวไทยแอนโทเนียโพซิ้วทำได้ดีที่สุดคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง โดยมีนางงามนิการากัว เชนิส ปาลาซิโอส คว้าตำแหน่ง Miss Universe คนล่าสุดไปครอง ล่าสุดเพจดังเจมอย108พาย้อนคำทำนายหมอปลายพลายกระซิบ ที่พูดถึงแอนโทเนียเอาไว้ก่อนการประกวดว่าจะเข้ารอบลึกมากๆแต่ไม่ถึงมง เพราะเหตุว่าดวงยังไม่ถึง เมื่อกูไถเฟซหมอปลาเอาอีกแล้ว แอนโทเนียมีสิทธิ์จับมือ อยากได้พวกลาติน เพราะพูดสเปนมันสื่อสารกับต่างประเทศได้เยอะ น้องเข้า5แน่นอน แต่มงไหมดวงน้องไม่ถึง ชุดเสริมทำให้เข้าลึกมีสิทธิ์ได้สูงคือสีน้ำเงิน ถ้าใส่จาก 5 อาจจะเป็น 3 เสริมขึ้นไปอีก คนได้จะชุดสีอ่อนๆ earth tone 2สีและไล่สี ถ้าน้องไม่ได้คนที่ได้จะสู้น้องไม่ได้ จะโดนน้องกลบ จะมีข้อครหาน้องจะเป็นตำนาน มีในเรื่องของการเมือง มีการเอื้อกันระหว่างประเทศ เอลซัลวาดอร์กับนิการากัว อยู่เมกากลางทั้งคู่ ใดๆคือแอนโทคือที่สุดแล้วรัก เรียกว่าเล่นเอาชาวเน็ตขนลุกเลยทีเดียว เพราะคำทำนายออกมาได้แม่นและตรงเป๊ะมากครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ